มารยาทในการเป็นเดี่ยว EP 2 นะครับอ่ะมาต่อกันใน EP 2 เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ฟัง EP แรกนะครับ ก็กดย้อนกลับไปฟังกันก่อนได้นะ จะได้เข้าใจนะครับ ไม่พลาดจุดที่สำคัญนะครับ ตั้งแต่เริ่มเจอนะครับ ผมมาต่อกันนะคลิปนี้นะครับ ข้อ 4 นะครับ หลังจากเจอการพูดคุยกันแล้วนะครับ เรื่องต่อมาก็มาถึงขั้นตอนนั้นเนาะนะครับ ผมอันนี้ก็เราเองเนี่ยนะครับไม่ใช่เขาเลือกแล้วจากหน้าตาเนี่ยแล้วเราไม่ดูแลตัวเองไปเลยนะครับ ก็จบครั้งเดียวได้เหมือนกันนะครับ การดูแลตัวเองคืออะไรนะครับ แน่นอนนะครับ ปากนะครับต้องไม่เหม็นนะครับ บ้วนปากแปรงฟันก่อนนอนนะครับ อันนี้ส่วนมากที่เจอหลายคนเนี่ยไม่มีการเตรียมตัวตรงนี้นะครับ ต่อมาเล็บนะครับ แน่นอนนะครับว่าเล็บเนี่ยหลายคนนะครับ คือเขาเรียกว่าไงเข้าใจปะว่าอยากโชว์ skill อะนะครับ แต่เล็บไม่ตัดนะครับ เอาเข้าปั๊บเนี่ย เล็บข่วนนะครับ เลือดออกชิบหายงานกล่อยเลยทีนี้ยกเลิกทันทีนะครับ หรืออีกอย่างนะครับ พวกเล็บยาวแล้วมีขี้เล็บนะครับ มันสกปรกนะครับ กลับไปผู้หญิงมันแบบไม่สะอาดเป็นตกขาวขึ้นมาอีก และถ้ารอบนั้นนะครับ ถ้าเราไปเป็นเดี่ยวคนเดียวครับ ผมบอกเลยนะว่าวันนั้นเนี่ยนะครับ ครั้งนั้นนะคุณจบได้เลยนะ ยกเลิกใช้บริการนะครับ อันเนี้ยคือการยกตัวอย่างที่เข้าใจง่ายๆเนอะนะครับ และสำหรับคนที่มือใหม่อะครับ กลัวไม่แข็งนะครับ เวลาไปออกรอบเนี่ย กลัวไม่ขึ้นไม่ผงาดนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เหมือนเดิม NDU นะครับผมกินไว้นะครับผมก่อนไปออกรอบนะครับ รับรองว่าจะไม่มีใครบ่นว่าไอ้นี่แม่งมือใหม่ว่ะไอ้นี่แม่งอ่อนแม่งไร้น้ำยานะครับหดเป็นหนอนชาเขียวนะครับผมเข้าไปแบบไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้เตือนแล้วกันนะครับผมส่วนนะครับเรื่องกลิ่นก็นี่เลยนะครับผมชึบ วินเอ้ยแป๊บนึงนะไม่ถูกอันนี้โลโก้วิน นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มั่นใจเรื่องกลิ่นตัวเองนะครับก็ใช้อันเนี้ยก่อนออกจากบ้านไปถึงไม่เกิน 3-4 ชั่วโมงกลิ่นก็ยังอยู่นะครับหรือเอาไปล้างที่นั่นเลยก็ได้นะครับว่า รับรองเนี่ยกลิ่นยังหอมนะครับเพราะว่าที่ผมใช้มาครับคือยังไม่มีสาวคนไหนที่ว่าบอกว่าเอ้ยทำไมกลิ่นไม่โอเคกลิ่นมันเหม็นมีแต่บอกว่าอันนี้มันกลิ่นอะไรสบู่อันไหนทำไมมันแบบมันหอมดีนะอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ถือว่า แนะนำนะครับผมอ่ะโอเคต่อมาข้อ5นะครับเข้าเรื่องนะครับเนื้อหาหลักนะครับคือคุณต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าต่อให้เขาจะเรียกคุณมาครับอีกฝ่ายนึงเนี่ยนะครับก็เป็นผู้หญิงถูกไหมเป็นคนเหมือนกันเว้ยนะครับไม่ใช่เป็นของเล่นนะครับไม่ใช่ตุ๊กตานะครับที่พอเริ่มปั๊บเนี่ยคุณจะให้เขาบริการคุณอย่างเดียวครับพอคุณพอใจปุ๊บโอเคใส่เลยนะครับอันเนี้ยแม่งมีเยอะนะครับคือเวลาผมเห็นเนี่ยผมก็ยังขัดอารมณ์ตัวเองเลยนะแบบคือเข้าใจไหมว่าแบบอ่ะอันนี้ผมแนะนำก็แล้วกันนะครับถ้านะครับอยากเป็นเดี่ยวที่ดี นะครับที่มีการเรียกใช้นะครับบอกต่อเยอะๆเนี่ยนะครับต่อให้คุณจะไปคนเดียวนะครับเป็นเดี่ยวคนเดียวนะครับหรือเดี่ยว ในหลายๆคนในกลุ่มก็ตามนะครับผมอยากให้คุณลองคิดว่า คุณเนี่ยทำผู้หญิงนะครับให้เหมือนแฟนเป็น feel แฟนเว้ยนะครับให้เหมือนกับคนที่เราชอบนะครับเราอยากจีบคนนึง feel แบบนั้นเลยนะครับไม่ใช่ทำเหมือนเขาเป็นตุ๊กตาที่ว่าโอเคให้เสร็จไปแล้วก็จบจบไปนะครับซึ่งที่ผมเอามาพูดเนี่ยนะครับบอกเลยว่าเจอเยอะนะครับพวกที่เรียกมาแบบคือเขาเรียกว่าไงอะพวกที่แบบเรียกว่าแบบมาแบบเนี้ยนะครับคือ นั่งหน้าคอมต่อไปเถอะนะครับคือมันไม่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยนะครับอยากฝากไว้นะครับแต่ก็จะมีบางคู่นะครับที่ว่าไม่ต้องการอะไรเยอะแยะนะครับเป็นห่วงเรื่องสุขอนามัยของตัวเองไม่ต้องจุ๊บไม่ต้องทาสีนะครับผมอันนี้ก็ เราก็สามารถถามได้เลยละกันนะครับว่าโอเคแบบไหนชอบแบบไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับบางคนแรงบางคนเบาอันนี้ก็ถามได้ไม่ผิดนะครับยังดีกว่าไม่ได้ถามไม่ได้คุยกันให้เคลียร์แล้วมันก็กลายเป็นว่าแบบไม่เต็มที่เนาะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้สุดท้ายนะครับต่อมาข้อ6นะครับหลังจากเสร็จแล้วครับเป็นเรื่องสุดท้ายท้ายสุดนะครับอันนี้ก็เป็นกันหลายคนเนะเหมือนกับว่าพอตัวเองอะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอกลับเลยนะผมมีธุระนะครับซึ่งนะบางทีแบบหลายคู่เขาก็จะแบบประมาณว่าก็คุณจบแล้วอะนะครับแต่ผู้หญิงแบบยังไม่จบเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่คุณแบบโอเคละนะครับเดินไปอาบน้ำบอกกลับบ้านรีบกลับมีธุระนะครับอยากให้ดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าคู่เขาเนี่ยนะครับหรือตัวผู้หญิงเนี่ยยังต้องการความช่วยเหลือนะครับต้องการอะไรยังไงอยู่บ้างนะครับหรือถ้าเขาต้องการแบบความเป็นส่วนตัวอะหลังจากนั้นคุณกลับได้เลยไม่เป็นไรนะครับแต่ก็อย่าลืมอย่างที่ผมบอกนะครับแค่ผู้หญิงนะครับลองทำให้เหมือน feel แฟนนะครับและทุกอย่างอ่ะมันจะออกมาดีเว้ยนะครับแค่นั้นเลยนะครับอ่ะที่คิดได้ก็ประมาณนี้นะครับผมใครมีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมเชื่อว่ามีคนมาอ่านนะครับจริงๆอยากจะอธิบายให้มันได้อรรถรสมากกว่านี้นะครับแต่เดี๋ยวมันจะปลิวซะก่อนนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณทำแบบที่ผมบอกได้ทั้ง EP 1 EP 2นะครับผมเชื่อว่าคุณจะเป็นเดี่ยวที่ใครหลายๆคนต้องการนะครับผมอ่ะใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมกลุ่ม Official กลุ่ม OpenChat กับ Official เขาตามลิงก์หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมได้เลย